สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะพามาคัด ข้าวเปลือกออกนะคะ นี่คือข้าวเปลือกดอย อันนี้ก็ตำเรียบร้อยแล้วค่ะตำด้วยมือนะคะตำด้วยครกใหญ่ๆเลย ต้องคัดออกนะคะ เพราะว่าตำมันไม่มันไม่หมดอะค่ะ มันจะเป็นเหลือแต่แบบนี้ ถ้าหุงแล้ว กินแล้วมัน ไม่อร่อยค่ะ มันต้องคัดออกก่อนนะคะ คัดแล้วก็มันเอาไว้ตรงนี้ อันนี้คือคัดแล้วนะคะ คัดแล้วแล้วก็ เปลือก เปลือกข้าวดอยก็จะเป็นประมาณต้องไปตำอีกรอบนึงค่ะ ก็อันนี้ก็สะอาดแล้ว ข้าวดอยกินแล้วมีประโยชน์มากนะคะ อร่อยหวานค่ะปลูกเองด้วย ก็จะมาคัด เปลือก นี้ออกเลยนะคะ คัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนกว่าจะหมดแล้วก็ เอาเก็บไว้ กินได้เป็น อาทิตย์อาทิตย์ต้องต้องตำไว้นะคะ ไม่งั้นนี่ไม่มีหุงแล้วค่ะ นี่คือข้าวดอยนะคะ ข้าวข้าวดอยข้าวกะเหรี่ยงค่ะ ไม่ได้ใช้โรงสีสีนะคะ อันนี้คือตำเอง ตำเองกับมือเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ